สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคมครับนักลงทุนครับ วันนี้ราคาทองคำนะฮะยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ sideway ถ้าเรามองในมุมมองแคบๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองในมุมมองภาพใหญ่แล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยงของพี่ๆขา buy นิดหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่าราคาทองคำเนี่ยเหมือนจะทำ pattern เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมนะครับนักลงทุนครับเอ่อมันหมายความว่ายังไงคุณสามเหลี่ยมครับ โดยปกติ pattern สามเหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราดูใน เอช วัน เนี่ยมัน ผมไม่แน่ใจว่าสายเทคนิคเนี่ยเขาจะเรียกว่า falling wedge หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้นักลงทุนดูนะ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์หานะครับนักลงทุนครับ falling wedge เดี๋ยวนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันว่า falling wedge pattern นั้นจะเป็นอย่างไร เราจะได้ดูภาพนักลงทุนดูนะ ภาพนี้ครับทุกท่าน ลักษณะของตัว pattern แบบ falling wedge จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่นี่แบบนี้ อ๋อ คล้ายๆแบบนี้เหรอเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า falling wedge คือการปรับตัวขึ้นต่อนะ ถ้าเป็น rising wedge เนี่ยมันจะปรับตัวลงครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปดู rising wedge ก่อนครับนักลงทุน อ่ะทีนี้มาดูพร้อมๆกันครับนักลงทุนครับ นี่ ลักษณะโอเค ชัดละชัดละ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าราคาทองคำนะครับกำลังเข้ากรอบสามเหลี่ยมแบบ rising wedge คือมันจะเป็นสามเหลี่ยมที่บ่งบอกกับเราได้ว่ามันมีแนวโน้มนะคุณนะ ถ้าว่าหลุดจากบริเวณสามเหลี่ยมตรงนี้ลงมาเนี่ยราคาทองอาจจะไหลลงมาค่อนข้างแรง เป็นลักษณะตามภาพประมาณนี้ครับ แต่จะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นตัว rising wedge เนี่ยก่อนหน้านี้มันจะมีการปรับตัวลงก่อน สร้าง pattern ยก high สูงขึ้นแล้วก็ปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ดูไปดูมาเนี่ยมันจะเข้าเขานะครับลักษณะของสิ่งที่เรียกกันว่า falling wedge คือผมเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องของตัวเทคนิคมากมาย แต่ก็ให้นักลงทุนนั้นตัดสินพร้อมๆกันกับผม และก็ดูการอ้างอิงจากภาพดังกล่าวตรงนี้นะครับว่าลักษณะการเคลื่อนไหวเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับที่ว่ากราฟใดๆก็ตามแต่มีการขยับตัวเป็นเทรนขาขึ้นมาก่อนหน้านั้น หลังจากนั้นแล้วก็เริ่มมีการย่อตัวลงมาเพื่อทำโหมดกรอบสามเหลี่ยมระยะสั้นๆ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่ามีการ break trend หรือว่าเบรกกรอบสามเหลี่ยมได้แล้วแล้วก็เขาก็พร้อมที่จะขยับปรับตัวขึ้นต่ออีกชุดหนึ่งได้เลยทีเดียวครับ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยเรามีโอกาสลุ้นว่าทองเนี่ยจะสามารถปรับตัวขึ้นทำ high ต่ออีกรอบหนึ่งหรือคุณครับเนี่ยครับนักลงทุนดูนะคล้ายกันมากนะก่อนหน้านี้อ่ะถ้าเป็นตรงนี้นะครับคล้ายๆกับทองก่อนหน้าบริเวณพื้นที่สีขาวตรงนี้เขาจะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับสำหรับคนที่ฟังคลิปวิดีโออาจจะไม่ได้เห็นภาพนี้นะครับก็ให้นักลงทุนจินตนาการภาพกันทันภาพกันเอานะฮะหลังจากนั้นนะครับราคาก็เริ่มมีการปรับตัวครับขึ้นลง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 แบบนี้ครับทุกท่านขึ้นลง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 ไปเรื่อยๆครับนักลงทุนถ้าเบรกแล้วฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะฮะก็จะขยับปรับตัวขึ้นเลยอันนี้เป็น rising wedge ครับปรับตัวลงมาก่อนแล้วก็ค่อยย้อนขึ้นแต่ถ้าเป็นลักษณะของตัว falling wedge เนี่ยครับปรับตัวขึ้นมาก่อนแล้วก็ปรับตัวขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเบรกตรงนี้ได้พร้อมที่จะทะยานขึ้นต่อเลยพี่ๆนักลงทุนพอจะมองภาพออกไหมครับใครที่มองภาพออกช่วยพิมพ์คำว่ามองออกให้ผมหน่อยนะครับทุกท่านเราจะได้เห็นแนวโน้มพร้อมๆกันก็เอาทั้งสองเรื่องมาประกอบการพิจารณาว่ามันใช้ pattern ตรงนี้ไหมอ่านะครับให้นักลงทุนดูตรงนี้ก่อนทีนี้เรามาดูแนวโน้มเรื่องความสัมพันธ์ตลาดกันบ้างความสัมพันธ์ตลาดนะครับเมื่อวาน Dollar Index นั้นมีการขยับปรับตัวขึ้นแต่จะสังเกตได้ว่าไม่ผ่านพ้นจากบริเวณโซนแนวต้านครับทีนี้ตัวยิวพันธบัตรอายุสิบปีก็ไม่สามารถผ่านแนวต้านตามที่เราได้แจ้งกันไว้เช่นเดียวกันครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าถ้ายิวสิบปีไม่ได้ขึ้นต่อจากนี้จริง Dollar Index นั้นไม่ได้ขึ้นต่อจากนี้จริงเนี่ยราคาทองคำนะครับจะยังมีโอกาสอยู่ในบริเวณกรอบโซนดังกล่าวไปก่อนหรือไม่ก็จะมีโอกาสในการขยับปรับตัวขึ้นได้มากกว่านี้ครับนักลงทุนครับแสดงว่าในวันนี้นั้นเนี่ยทองคำหน้า buy ยังเป็นต่ออย่างนั้นเหรอคุณครับก็จากที่เราดูลักษณะของตัว pattern ในระยะสั้นๆและก็ดูความสัมพันธ์ตลาดอย่างดอลลาร์และยิวสิบปีครับรวมไปถึงดัชนีในตลาด Wall Street ที่ยังไม่ได้มีการปรับตัวลงมีหนำซ้ำ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับตัว NASDAQ ยังขยับปรับตัวขึ้นทำ Record High หรือว่าจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกด้วยสะท้อนให้เห็นเลยว่าการคอมเมนต์ของคณะกรรมการเฟดในคืนที่ผ่านมาไม่ว่าจะใครก็ตามแต่ยังไม่ได้มีผลกระทบต่อตลาดครับดังนั้นก็เลยขอสรุปได้ว่าวันนี้การที่เราจะเทรดทองคำนั้นเราควรจะรอย่อและก็เทรดเป็นหน้า buy ครับนักลงทุนครับโดยในส่วนของตัวจุด ที่เราจะสามารถ buy ได้นะครับนักลงทุนครับยังคงเป็นโซนสีน้ำเงินที่ผมได้ให้เอาไว้ครับวันนี้จะมีวิธีการ buy อยู่ด้วยกันสองรูปแบบ แบบที่หนึ่งคือเป็นคนใจเย็นไม่รีบร้อนรอย่อลงมาที่โซนน้ำเงินด้านล่างและค่อยพิจารณาในการกด buy ครับก็จะเหมือนกับเมื่อวานนี้นะครับโซนนี้นะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดจุดเก้าสี่ ลงไปจนถึง สองพันสามร้อยแปดสิบแปด แต่ผมจะบอกความเสี่ยงนิดหนึ่งคือมันต่างกับเมื่อวานตรงที่ว่าทองคำพอเขาได้ทำลักษณะ pattern แบบ falling wedge แล้วนะครับนักลงทุนครับ โดยค่าเฉลี่ยถ้า pattern ทำสมบูรณ์มันก็ขึ้นได้ แต่นักลงทุนต้องเข้าใจด้วยนะครับในเรื่องของตัว pattern ไม่ได้หมายความว่าเมื่อกราฟเนี่ยมันใกล้เคียงกันภาพมันชัดมากเลย มันจะต้องสมบูรณ์และเป็นไปตามนั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่มันไม่มีอะไรที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมกำลังจะบอกว่าทองคำถ้าจะขึ้นก็ควรจะขึ้นได้แล้วนะครับแต่ถ้าวันนี้คุณยังเล่นตลกและกลับลงมาแบบว่าหลุดและกลับมาทดสอบที่โลเดิมของเมื่อวาน สองพันสี่ร้อย เจ็ดจุดเก้าสี่ คนที่จะ buy บริเวณโซนสีน้ำเงินด้านล่าง จะ buy ได้แค่สั้นๆเท่านั้น คือกด buy ปุ๊บมีจังหวะเด้งและให้ออกเลยครับนักลงทุนครับ เพราะถือว่า pattern ในการขึ้นต่อของราคาทองคำระยะสั้นนี้ไม่สมบูรณ์ ราคาทองคำมีความเสี่ยงจะไหลลงต่อ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแจ้งเตือนกับนักลงทุนนะครับ เมื่อวานนี้ buy ได้จากจุดนี้ใคร buy แล้วได้กำไรเนี่ยยังต่ำๆใน สองพันห้าร้อย จุดมีอยู่แล้ว แต่ย้ำรอบที่สองนะ ว่าวันนี้ถ้าราคาทองคำไหลลงมาอีก เหตุการณ์มันจะต่างจากเมื่อวานครับ ให้ระวังการปรับตัวไหลลงต่อ โอเคเลยนะครับนักลงทุนครับ อันนี้ขา buy นะ จะ buy buy โซนนี้ได้ แต่ buy เก็บสั้นๆเท่านั้น ถ้าอยากจะถือยาวๆ ให้ตั้ง เอส แอล กันกำไรเอาไว้ครับนักลงทุน แล้วก็ค่อยๆไล่ราคาไปโอเคนะครับ ถ้ากราฟขึ้นต่อนะ วิธีการที่สอง ที่นักลงทุนจะ buy ได้ คือการรอให้ราคาทองคำนั้นขยับปรับตัวขึ้น จนเกิด Time Frame เอช วัน ยืนเหนือ สองพันสี่ร้อยสามสิบสองจุดเก้าหก ก่อนครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้น สามารถไล่ buy ตามได้ เพราะมีโอกาสสูงมากๆ ที่ทองจะกลับขึ้น high เดิมก็คือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ไม่ก็ไป high ใหม่เลย การปิดตัวของแท่งเทียนใน Time Frame เอช วัน ไม่ใช่ว่าแท่งเทียนนี้ขยับปรับตัวขึ้นทะลุตรงนี้ปุ๊บเรากด buy ปั๊บไม่ใช่นะครับ ขึ้นและต้องปิดตัวยืนเหนือตรงนี้สักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง ยิ่งยืนมากยิ่งดีครับ เราจะลุ้นในการขึ้นต่อได้เลย นี่คือวิธีการในการ buy สองวิธีครับ เออแล้วแล้วถ้าวันนี้คุณจะ buy เนี่ยคุณจะเลือก buy วิธีไหนล่ะคุณครับ ถ้าเป็นผมนะ โดยปกติคนเรามักจะรอย่อแล้วค่อย buy มันสวยกว่าใช่ไหมครับนักทุน แต่วันนี้ผมคงไม่รอย่อและ buy ผมจะรอจนกว่าทองยืน สองพันสี่ร้อยสามสิบสองจุดเก้าหก ตรงนี้ได้ไหม ถ้ายืนได้เนี่ยคำว่ายืนคือ เอช วัน ปิดตัวหลายๆแท่งเหนือบริเวณจุดดังกล่าวนะครับ ถ้ายืนได้ผมคงจะไล่ราคา buy เอ้าคุณแต่ว่าถ้าเรา buy ด้านล่างนี่ราคามันจะไม่สวยกว่าเลยครับ สวยแต่มันจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนักทุนครับ มันจะไม่มีประสิทธิภาพยังไงครับ ในเมื่อจุดด้านล่างเนี่ยแนวรับมันก็สวยกว่า ทุกท่านต้องเข้าใจแบบนี้ครับ การที่เราจะ buy เราควรจะกด buy ในจังหวะที่มันยังเป็นหน้า buy นะครับ แต่ผมได้แจ้งเตือนกับนักทุนไว้แล้วว่า ถ้าวันนี้มันยังไหลลงมาที่ low อีก จุดตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่สวย แต่คนส่วนใหญ่เขาจะเริ่มไม่ค่อย buy กันแล้ว เพราะเขาจะถือคติเหมือนผมเนี่ยแหละว่า ถ้าคุณจะขึ้นเนี่ย คุณต้องขึ้นได้แล้วครับ คุณไม่ควรจะหลุดลงมานะ ไม่งั้นมันเสีย pattern มาก ตามเทคนิคนะครับ พี่ๆพอจะเข้าใจใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดว่าขา buy เข้าใจตรงกัน พิมพ์คำว่าเข้าใจให้ผมหน่อยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะ วันนี้ผมเป็นคนหนึ่งละไม่รอย่อ buy และจะรอจนกว่าเห็นทองคำหนึ่งชั่วโมง ยืนเหนือ สองสี่สามสอง ถ้าไม่ยืนผมไม่ buy อ่าแล้วตอนนี้คุณผมใจร้อนเนี่ยกด buy เลยไม่ได้เหรอครับ ไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าอะไรครับ การที่นักทุนกด buy ตรงนี้นักทุนจะติดอยู่ในกราฟนะครับคำว่าติดอยู่ในกราฟก็คือว่ากด buy ปุ๊บกราฟไม่ไปไหน และนักทุนก็จะเริ่มเกิดความรู้สึก ว้าวุ่นใจกันเลยล่ะทีนี้ ดังนั้นถ้าเราอยากจะกด buy และไม่รู้สึกว้าวุ่นใจ เราจะต้อง buy ในจุดที่ มีคน buy แล้ว ซึ่งก็คือบริเวณด้านล่างตรงนี้ หรือไม่ก็บริเวณด้านบน จุดบริเวณตรงกลางตรงนี้ ถ้าเราไม่ใจร้อนมากเพียงพอนะครับ ไม่มีใครกด buy นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดนักทุนครับ มันเป็นช่วงของสนามรบ สนามรบหมายความว่ามีทั้ง buy มีทั้ง sell เนี่ยเข้ามาต้านทานกันอยู่ เห็นไหมครับ แท่งเทียนเนี่ยมันมีเหลืองแดงสลับกันไปแล้วก็เป็นแท่งเทียนเล็กๆ volume ไม่ค่อยมี สอง ถ้าจะมีก็มีทั้งฝั่งขา buy ขา sell เข้าไปก็ติดอยู่ดี ดังนั้นไม่ต้องรีบสำหรับฝั่งของขา buy ครับ ทีนี้มาดูขา sell ขา sell บอกว่าคุณคะ คือคุณให้พี่ดู pattern เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่ทองจะขึ้นต่อใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ แล้วอย่างนี้พี่ควรจะ cut loss เลยดีหรือเปล่า เอ่อต้องดูว่าเราติดนะครับนักทุนครับไม้ sell อยู่แถวไหน ถ้าสมมติว่าติดไม้ sell อยู่ด้านล่างเนี่ยอย่างเช่น สองพันสามร้อยแปดสิบแปด หรือว่า สองพันสี่ร้อยเจ็ด ซึ่งผมถือว่ามันคือโซนติดกันกับกราฟทองคำณปัจจุบัน ถ้า เอ็ม เอ็ม ดี และยังไม่ได้ติดลบเยอะ ผมมองว่ายังไม่ต้อง cut loss ก็ได้ครับ ยกเว้นคนที่ overtrade แล้วก็ติดลบเยอะนะ อันนั้นคือสถานการณ์บังคับจริงๆที่ว่านักลงทุนจะต้อง พิจารณาในการ cut loss ครับ แต่ทีนี้ทำไมถึงยังไม่ต้อง cut loss เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคาทองคำเนี่ยแค่เขากระตุกลงมานะครับนักลงทุนครับ เก้าร้อย จุดพันจุด ปิดตัวต่ำกว่าบริเวณ low เดิมใกล้ๆตรงนี้ได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะไหลลงต่อได้เลยนะ เพราะว่าเขาจะถือว่าเขาเนี่ยทำลาย pattern ฝั่งขา buy ระยะสั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถมองได้นะครับนักลงทุนว่ามันจะไหลลงมาที่โซนตรงนี้ แล้วก็ค่อยพิจารณาในการปิดกำไรไปก็ได้ ไม่มากก็น้อยแถวๆตรงนี้นะครับ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งนะ จะมีกรณีเดียวเลยที่ขา sell ที่ติดด้านล่างเนี่ยถือต่อไม่ได้แล้ว สัญญาณที่จะบอกกับนักลงทุนขา sell ว่าคุณอันตรายแล้วนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยจะขึ้นต่อนะ คือการที่มี time frame เอช วัน แท่งเทียนยืนเหนือ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม บริเวณแถวนี้ครับ ถ้ายืนน่ะมันคือมีคนส่งสัญญาณบอกกับนักลงทุนแล้วนะครับ กระซิบข้างหูนะว่าพี่ ผมจะขึ้นต่อแล้วนะถ้าพี่จะทำอะไรตอนนี้พี่ต้องรีบทำนะพี่อย่าช้านะนี่คือสิ่งที่ทองคำอยากจะบอกกับนักทุนนะครับพี่ๆตามทันนะโอเคประมาณนี้เออคุณครับแล้วถ้าอย่างนั้นจริงๆเนี่ยคือต้อง time frame เอช วัน ยืนเหนือสองสี่สามสองแสดงว่าถ้ามันยังยืนไม่ได้เนี่ยพี่ก็ sell ได้ใช่ไหมบางท่านอาจจะถามมาเผื่ออยากจะได้ไม้ sell แบบคนใจร้อนได้ครับ นักทุนจะสามารถ sell สั้นๆตรงนี้ก็ยังได้นะ จะแตกต่างจากฝั่งขา buy ขา buy ไม่ค่อยแนะนำให้เข้าเทรด ในกรอบตรงนี้ไปรอเทรดตรงนี้ไม่ก็ด้านล่างเลยแต่ถ้าเป็นขา sell เนี่ยจะ sell ตรงไหนก็ได้ถ้า sell สั้นบริเวณแถวนี้ตั้งเงื่อนไขแบบนี้ครับว่าถ้าเรา sell แล้วกราฟมันไม่ยอมลงจริงๆเนี่ยการปิดกำไรระยะสั้นนั้นนักทุนมาปิดในกรอบน้ำเงินตรงนี้นะแต่ถ้าจะโดน เอส แอล ถ้ามี time frame เอช วัน ยืนเหนือตรงนี้เตรียมตัว เอส แอล โดดออกได้เลยครับไม่จำเป็นต้องรอลุ้นนะบางคนบอกว่าพี่ sell ตรงนี้แล้วพี่จะไปรอ เอส แอล หลังนู่นเลยค่ะ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ในกรอบด้านบนสุดที่คุณให้มา ต้องถามกันก่อนว่ามันคุ้มค่าไหมครับที่เราจะรอด้านบนขนาดนั้นถามว่าคุ้มค่าตรงนี้นี่คือมันดูยังไงคุณอ่ะอย่างเช่นเราจะทำกำไรประมาณกี่จุดครับก็ถ้าทำกำไรด้านล่างนี่ก็ประมาณ หนึ่งพันถึงสองพัน จุดถูกไหมครับใช่ครับแต่ถ้าเราไปตั้ง เอส แอล หลังจากนั้นด้านบนเนี่ย เอส แอล ของนักทุนเนี่ยจะโดนลากไปไกลประมาณ สี่พัน กว่าจุดเลยนะครับดังนั้นความคุ้มค่าเนี่ย ตรงนี้เราต้องพิจารณาและคำนวณกันก่อนถ้าดูแล้วเป็นการลงทุนที่ความเสี่ยงมันสูงกว่าที่เราจะได้รับอะไรมาเนี่ยมันก็อาจจะดูแล้วไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ยังไงลองคำนวณดูก่อนนะทุกท่านนะนี่คือการสรุปนะครับประเด็นทองคำ สำหรับในช่วงเช้าวันนี้ครับนักลงทุนขอบพระคุณครับผม
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ
หากว่าคุณมีความสามารถมากเพียงพอ Interstellar อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันการเทรดโดยใช้บัญชี demo เพื่อแข่งรับรางวัลเงินสดจริงมูลค่ารวมกว่า หกพัน ยู เอส ดอลลาร์แล้วแจกให้กับนักลงทุนในทุกๆเดือนเลยนะครับโดยรอบแรกนั้นจะเป็นการแข่งขันประจำเดือนพฤษภาคมเริ่มตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคมถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วใครสนใจและมีความสามารถมากเพียงพออย่าลืมนะครับเข้ามาร่วมกันเยอะๆขอบคุณครับ